สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่น้องทุกท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้เรากลับมาอีกแล้วครับอีกชีวิตหนึ่งครับ
เนี่ย
รอบที่แล้วเอาปืนตะปูมาครับ ตายเลยฮะ รอบนี้มาตัวเปล่า
เดี๋ยวเพื่อนเราเกิดมา นายรอแป๊บนึง อย่ายิงนะ
ชวนตีกันมันอยู่ไหนวะ กูเกิดที่ไหนเนี่ย
พี่ซีวิ่งมาพี่
ที่นี่ที่ไหน
วิ่งตรงมาพี่วิ่งตรงมา
โอ้ยไล่ไล่ไล่อยู่นู้นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยนาย ห้ามยิงนะ คือตอนนี้เราอัดคลิปอยู่เว้ย เราอัดคลิปอยู่
เฮ้ยอยากดังเปล่า
อยากดังเปล่าอยากดังเปล่า
ไม่ยิงก็ไม่ยิงครับพี่ผมกูไปยิงให้มึงไม่ได้ละกูเกิด
นายชื่ออะไรพูดมาก่อน
ชื่อบู
บู
ครับ
โอเค
ไอ้บูยิ
ท่านผู้ชมครับ
นดีที่ได้รู้จักครับบู
ท่านผู้ชมครับคนนี้ เขาชื่อบูนะฮะโอเคเฮ้ยนายเห็นเพื่อนเราแล้วใช่ไหมเพื่อนเราวิ่งออกมาแล้ว
ตกก็ไม่ยิงก็ไม่ยิง
โอเค บูคุณบูครับคุณบูตอนนี้คุณบูมาแล้วเราเป็นเห็นไหมนักแสดงฮอร์โมน
นี่ นี่ ดีครับ
แค่เอาปืนแอร์ปะวะ
นี่เดี๋ยวนาย
เดี๋ยว
เขาตีกัน
กูลองตั้งเสียงก่อน
พี่
ทำไม
ซีชวนมาเขาตีหน่อย
อ้าวพี่เป็นหัวเตี่ยมันชื่ออะไรวะไอ้นั่นเมื่อกี้สมาร์ทด็อก
นายชื่ออะไร
บูมันชื่อบู เดี๋ยวพี่หา
เนี่ย มันชื่อสมาร์ทอะไรพี่ด็อกอะไรสักอย่าง
เออตั้งชวนแล้ว
นายตอนเนี้ยในเมืองอ่ะมีอยู่ประมาณ3ตัวเว้ยซึ่งมันยิงเราเราจะปืนตะปูไปยิงมัน
กูเปิดไมค์ไม่ได้
คือมัน หลอกเราเว้ยว่ามันไม่เห็นเราเว้ยแต่เพื่อนมันยิงหลังเรา
เฮ้ยพุทธมาเอาปืนกัน
คือในเมืองตอนเนี้ย มันชื่อว่า อ้าวมันอยู่ไหนมันชื่อเบนซ์กับไอ้โบเต็งอ่ะ
โบเต็งเออ เฮ้ย
เฮ้ยใครยิงวะเฮ้ยใครยิง
ข้างหลังพี่ซี
ใครยิงกูใครยิงกูเดี๋ยวอย่ายิงกู
เออยิงมันยิงมัน
ไอ้ปืนตะปูมันตกได้เราเห็นแล้ว
ทำไมชีวิตกูมันลำบากอะไรขนาดนี้
เฮ้ยปืนตะปูมันยิงไม่โดนเฮ้ยเพื่อนนายว่ะเฮ้ยเพื่อนนายเหรอ
เพื่อนกัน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 
เฮ้ยเพื่อนกันแล้วมึงยิงเพื่อนกูใหม่
ยิงกูทำไม
เฮ้ยมึงยิงพี่กูมีเรื่องมึงดูชุดนักเรียนด้วยเกรงใจสถาบันกูหน่อยดิ
ยิงนะงั้นยิงนะ
อย่ายิงกูจะไปล้างแค้นในบัวเต็ง มึงอ่านชื่อมาดิบัวเต็งเป็นนิดน่ะเห็นปะ
ครับ
ไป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 
ครับแม่งตายห่าไปอีกหนึ่งชีวิตแล้วครับผมก็ เอาไว้เจอกันใหม่ชีวิตหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
That's left is a window to my soul. Come and get it.